วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงแบต2ลูกนี้นะครับ แบต2ลูกเนี้ย ลูกนี้นะครับค่า CCA มา 430 นะครับ อันนี้เพื่อนผมเป็นคนคัดมาให้นะครับ 430 ลูกนี้ 490 นะครับ 12 โวลต์ฝ่านะครับ 12 โวลต์ฝ่าทั้ง 2 ลูก แต่มีอาการตันนะครับ ตันทั้ง 2 ช่อง ตันทั้ง 2 ลูกพูดผิดนะครับ ที่ผมกากบาทไว้นี่คือตันนะครับ ตันนะครับ ส่วนลูกนี้ก็ช่องนี้นะครับ ผมกากบาทไว้ ติ๊กไว้ ก็แบต2ลูกเนี้ย <coughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือดูดกรดออกนะครับ ดูดกรดออกจนถึงแผ่นธาตุเลย แล้ว ใส่กรดประมาณ 1,400 1,500 ลงไปนะครับ ทั้ง2ลูกเลยนะครับ ทิ้งไว้1คืนนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งมาทำ ชาร์จด้วย เริ่มต้นชาร์จด้วย 15% นะครับ ก็มีปฏิกิริยานะครับ ไม่เท่าเขา แต่มีและจากที่ไม่มีเลยนะครับ ก็มีทั้ง2ลูกเหมือนกัน ทั้ง2ลูกเลยนะครับ แต่ก็มีปฏิกิริยาไม่เท่าเขา ก็ได้ทำการ ชาร์จที่ 15% แล้วก็ ใส่กรดซัลฟิวริกลงไปนะครับ 98% นะครับ ใช้ไฮโดรมิเตอร์อย่างนี้ตวงนะครับ ใส่ลงไปเพิ่มอีกนะครับ จากที่ปรับกรดไปแล้วนะครับ เพิ่มไปอีกช่องละ3หลอดนะครับ 3หลอดนะครับ ก็มีปฏิกิริยาดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีนะครับ ก็ยังไม่เป็นปกตินะครับ ก็เลยหยุดการฟื้นฟู แล้วก็ทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งคือเป็นคืนที่2นะครับ ทิ้งไว้เป็นคืนที่2คือแช่กรดไว้2วันเลยว่างั้นเถอะนะครับ เช้านี้มาก็ เริ่มต้นที่กระแส 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์ 5 แอมป์นะครับ ก็ปฏิกิริยามาดีนะครับ ตอนนี้มาดีแล้ว เห็นไหมฮะ ช่องนี้ที่มันใสเพราะเขานี่เพราะว่า ผมดูด กรดออกไปนะครับ ส่วนช่องอื่นนี่ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนลูกนี้ก็ดูนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่เห็นน้ำดำ นะครับ ดูอย่างนี้เอา ครับ ทีนี้พอมันมีปฏิกิริยา เป็นปกติแล้วเนี่ยทำยังไงนะครับ ในการแก้ช่องตันเนี่ยจะด้วยวิธีการยิงเซลล์ หรือใช้กรดเข้มล่อกระแส หรือการแช่กรดก็ตามนะครับ ในการที่เราทำมาแล้วเนี่ย <coughs> ทำมาจนมีปฏิกิริยาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ชาร์จแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้มัน ช่วงเช้าอยู่ประมาณ9โมงนะครับผมจะชาร์จเลี้ยงกระแสอย่างนี้เลยนะครับ ชาร์จเลี้ยงกระแสอย่างนี้ไปเลยนะครับยันตกเย็นหรือ1 ทุ่มเลยก่อนหรือว่าก่อนที่ว่าผมจะนอนเลยนะครับจะชาร์จเลี้ยงกระแสไว้แบตร้อนลดแอมป์ลงมานะครับจาก5แอมป์อาจจะเหลือ3แอมป์นะครับแต่จะชาร์จเลี้ยงกระแสนวดไปเรื่อยๆนะครับคือจะไม่ปล่อยง่ายนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มาทำให้ดูแต่ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการแก้ช่องตันเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปใช้เงินซื้อกด สารเคมี มาเสริมเติมแต่งนะครับมันแพงนะครับแล้วก็ใช้ไม่ได้ถ้าทำวิธีพวกนี้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้วใส่เคมีแล้วใช้ได้เนี่ยผมจะยอมนะครับแต่ใช้ไม่ได้หรอกผมใช้มาเยอะละ ครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็จะชาร์จไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะปลดออกนะครับแล้วก็ จะทิ้งไว้อีก1วันแล้วก็จะมาเริ่มชาร์จใหม่ถ้าปฏิกิริยามันมีปกติเหมือนช่องอื่นอย่างนี้ แล้วก็ระยะเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเท่าช่องอื่น ขายได้นะครับรับรอง เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาตันอีกก็น้อยแต่จะให้ดีเหมือนแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เอาไปใช้ได้ พักใหญ่ ครับแต่ถ้า เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราเลิกการฟื้นฟูแล้วเราทิ้งไว้วัน2วันแล้วกลับมาชาร์จอีก ถ้าปฏิกิริยามันยังไม่เท่าเขา ขายไม่ได้นะครับแต่ทำใช้เองได้นะครับถือว่าแบตเตอรี่ยังไม่กลับมานะครับ หรือกลับมายังไม่ 100% นะครับก็ เอามาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังนะครับก็ ใช้กระแสแอมป์แค่นี้นะครับก็จะใช้สัตว์หลังมือเนี่ยแหละ ไม่ต้องมีไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิหรอกแต่ถ้ามีก็ดีนะครับแต่ผมไม่มี เราสัมผัสได้ว่าร้อนมากร้อนน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วน ช่องเนี่ยผมก็ว่ามันมาดีแล้วล่ะ เห็นไหมฮะ อันดับแรกเลยที่ผมให้ใช้15 แอมป์เลยเนี่ยคือว่าผมจะ หลังจากที่แช่กรดเข้มไว้เนี่ยผมจะกระชากให้ซัลเฟตมันหลุดนะครับ แล้วก็จะค่อยๆลดแอมป์ลงมาจาก15แอมป์เหลือ10แอมป์เหลือ7แอมป์เหลือ5แอมป์เหลือ3แอมป์นะครับ แต่ถ้ากระชากแล้วมันยังไม่มา ไม่ต้องฝืนนะครับ เพิ่มกรดลงไป แล้วแช่ไปอีกคืนหนึ่ง ทำไปอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้วิธีการแก้ช่องตันผมทำให้ดูหลากหลายวิธีนะครับไม่มีวิธีไหนที่ทำไม่ได้นะครับที่ทำให้ดูเพราะทำมาจากหน้างานแล้วทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีวิธีไหนที่ทำได้ 100% นะครับ ก็อยู่ที่ แบตเตอรี่ด้วยเช่นกันแล้วก็วิธีการทำด้วยเช่นกันนะครับวิธีการทำอาจจะเหมือนกันแต่ประสบการณ์อาจจะไม่เหมือนกัน ก็ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หน้างานจะสอนเราเองนะครับ ว่าเคสต่อไปเราควรจะเสริมเติมแต่งยังไง ก็ฝากไว้นะครับว่า อย่าไปหลงเชื่อเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่จะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ เคมีที่ผมเห็นอยู่นี่น่าจะแค่ ชะลอการสะสมของซัลเฟตเฉยๆนะครับ แล้วก็อาจจะยืดอายุของแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ฟื้นฟูไม่ได้แน่นอน แก้ช่องตันก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค สวัสดีครับ